สวัสดีค่ะ ในเช้าที่สดใสนะคะ มีแสงแดดส่องเสียงนก เสียงกา พระจันทร์ก็ยังอยู่ด้วยนะคะ เช้ามากเลยในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มีกิจกรรมงานที่สำคัญและยิ่งใหญ่มาก ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมตั้งอยู่ที่เมืองเปอร์เมเรนต์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีการจัดงานที่สำคัญสำคัญบ่อยๆ แล้วก็นับจากที่ว่าวัดได้ย้ายจากที่ลันสเมียนะคะ มาตั้งอยู่ที่เมืองเปอร์เมเรนต์นี้ ก็เพิ่งได้ฉลองไปครบ สิบ ปีนะคะ แล้วก็ยังจะอยู่ตรงนี้ต่อต่อไปนะคะ สำหรับลูกหลานหลายสิบหลายร้อยปีเลยนะคะ เพราะว่าสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ก็ผ่านมาแล้วต้อง สี่ร้อยยี่สิบ ปี และนี่ก็คือสักขีพยานนะคะ เพราะว่าสร้างเพื่อที่จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ ว่าสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับเนเธอร์แลนด์ มาตรงนี้ที่ไรก็มีความรู้สึกว่าอยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นมีความรู้สึกที่ดีมากค่ะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดของตัวเองที่ไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วก็เพื่อนๆเราทุกท่าน แล้วก็หลายท่านเลยนะคะ ที่ได้มาอาศัยอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ และเมื่อเห็นวัดนี้ก็จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ได้มาทุกครั้งทุกโอกาส ถ้าเผื่อว่าอยากจะมาทำบุญนะคะ ถวายสังฆทาน หรืออยากจะมาเห็นวัดตรงนี้นะคะ ความจริงแล้วเห็นด้านหลังของดิฉันเนี่ยจะดูเงียบมากเลย ไม่มีใคร แต่วันนี้ที่บอกว่ามีกิจกรรมงานสำคัญก็คือเป็นการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์ภาคพื้นยุโรป และเป็นครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนั้นก็คือที่วัดไทยนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ และนี่คือครั้งที่สาม จากที่อ่านคร่าวๆนะคะ ว่ามีกำหนดการ อย่างเช่นที่ว่าจะมีการอบรมทั้งหมดสองวัน สำหรับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา และก็อยากที่จะช่วยงานพระพุทธศาสนาในหลายๆด้านนะคะ หลายๆประเทศก็มารวมตัวกันในวันนี้ อย่างเช่นที่ประเทศนอร์เวย์ สวีเดนนะคะที่อังกฤษ เยอรมัน และที่เนเธอร์แลนด์เองก็ รู้สึกว่าจะมีหลายสิบท่านเลยค่ะที่จะมารวมตัวกันวันนี้ และหลังจากอบรมซึ่งเป็นหัวข้อต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีพระคุณเจ้าพระสงฆ์นะคะจากหลายๆที่ที่เกี่ยวข้องกับพระไทยในต่างประเทศ ท่านก็จะมา อบรมให้ความรู้ ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาในการปฏิบัติตนในเมื่อว่าเราเป็นคฤหัสถ์วิถีพุทธ แล้วจะต้องทำยังไงแก้ปัญหายังไงนะคะ และในวันนี้ในสิ่งที่สำคัญการอบรมสองวันนะคะก็คือมีหลายหัวข้อมากเลยนะคะ ให้ความรู้ ให้วิธีในการแก้ปัญหาถ้าเผื่อว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะแจ้งตรงไหนปฏิบัติตนอย่างไรให้ถูกต้องแล้วก็จะได้รับความรู้จากประสบการณ์ของพระธรรมทูตนะคะ ว่าในการปฏิบัติงานในต่างประเทศนั้น มีแนวทางอะไรยังไงบ้างคือว่ามีเยอะมากเลย ดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากได้โดยเฉพาะที่ว่าได้น้อมถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เข้ามาในชีวิต เป็นคล้ายๆแบบเครื่องนำทาง ให้มีชีวิตที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพและมีศักยภาพ ด้วยที่ว่าการ ฝึกจิตฝึกใจนะคะเพื่อที่จะเกิดพลังในการที่จะนำไปใช้ก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ต่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย นะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก และในสิ่งที่สำคัญอย่างดิฉันเองก็ในการที่ ได้มีส่วน อย่างเช่นในการถ่ายภาพหรือทำคลิปวิดีโอใครสนใจก็เข้ามาชมได้นะคะนั่นก็คือเป็นวิธีการหนึ่งซึ่งก็อยากที่จะตอบแทนถึง พระคุณที่ได้จากพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ในตรงนี้เพราะว่า มีความรู้สึกเหมือนกันว่าใน การมีชีวิตอยู่นะคะ ในการทำกิจกรรม หรือจะ มีโครงการหรืออะไรก็แล้วแต่นี้ถ้าเผื่อว่า ขาดธรรมะแล้วเนี่ยอย่างเปรียบเทียบในชีวิตของตัวเองอย่างเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาพบธรรมะแล้วก็เข้าใจได้เพิ่มมากขึ้น ก็จะมีชีวิตแตกต่างมากเลยนะคะจากที่ว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะทางด้านความคิด บางทีก็พูดกับตัวเองด้วยนะคะ คิดอะไร คิดอะไร โอ้ คิดมีความรู้สึกอย่างนี้ โอเคนะ ก็เดี๋ยวดูเขา เดี๋ยวดูเขา เข้ามา เดี๋ยวเขาก็ไป แล้วเข้ามาเพราะอะไร นั่นคือเป็นการทำให้เราได้ตระหนัก แล้วก็เข้าใจถึง เอ่อ ที่มาที่ไปของอารมณ์ของตัวเอง และไม่ตามอารมณ์นั้นไป คือว่าเขาก็มาตามธรรมชาติที่ประกอบเป็นตัวเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดีมากเลย ก็คิดว่าจะได้ความรู้อีกเยอะเลยในการที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าในการที่ได้มาถ่ายภาพ เอ่อ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วต้องฟังบ่อยๆนะคะ บางทีฟังซ้ำๆ แล้วก็ตัดมาสุดท้ายก็คือเป็นคลิปไฮไลท์ คลิปไฮไลท์นี่ก็ที่ทำคือมีจุดประสงค์ว่าถ้าเผื่อว่าท่านใด เอ่อ ไม่มีเวลา หรือว่าไม่มีโอกาสที่ได้นั่งมากกว่า สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย ครึ่งชั่วโมงต่อเนื่องกันใช่ไหมคะ เพราะว่าก็มีภารกิจอะไรอย่างอื่น เพราะฉะนั้นคลิปไฮไลท์ก็จะช่วยให้ท่านได้ทราบถึงการดำเนินงานของกิจกรรมงานที่ทำตรงนี้ แล้วก็จะเข้าใจได้แล้วถ้าเกิดสนใจแน่นอนค่ะ ก็จะพยายามอัดมาให้ได้มากที่สุด ท่านที่สนใจก็สามารถไปนั่งนะคะ ชาถ้วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งฟังนั่งดูว่ากิจกรรมมีอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยค่ะ ตอนนี้กำลังมีการลงทะเบียนตอนเช้า งานพิธีเปิดจะเริ่ม เก้าโมงเช้า ก็สนใจแล้วนะคะ ไปชมกันค่ะ